อ๋อติดละติดละ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะทำวิจัยเล็กๆนะคะของที่เรียนอยู่
สวัสดีค่ะ ท่านปลัดไพรัตน์
ว้ายเต็ม
ถามวันนี้เลยเหรอ
ค่ะ เพราะว่า
ฝ่าน้ำท่วมมา
น้ำท่วม
เพื่อการนี้เลยค่ะ ทำรายงาน
ค่ะเราเราจะสนใจเกี่ยวกับประเด็นของโครงการการทำสปอร์ตท่องเที่ยวของเกาะเกร็ดนะคะ ก็คือว่าในโครงการนี้เป็นนโยบายมาจากจังหวัดใช่ไหมคะที่ร่วมกันพัฒนาในเรื่องของการท่องเที่ยวของของเกาะเกร็ดค่ะทีนี้เนี่ยก็คือว่าจะมาสอบถามว่าในกระบวนการในการทำ คือเมื่อกี้สัมภาษณ์ผู้ใหญ่บ้านแล้วล่ะว่าแต่ละที่เนี่ยก็จะใช้วิธีการเครื่องกระจายเสียงในการที่จะประชาสัมพันธ์สปอร์ตโฆษณาในเรื่องของการท่องเที่ยวภายในภายในเกาะเกร็ดก็ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยค่ะ เอ่อวัตถุประสงค์ก็คือให้นักท่องเที่ยวเนี่ยฟังแล้วก็ได้ข้อมูลแล้วก็กลับมาอีกเพื่อให้นักท่องเที่ยวพึงพอใจในเรื่องของการทำสปอร์ตโฆษณาเอ่อแล้วก็ ผู้ใหญ่บ้านก็บอกว่ามีประสบความสำเร็จเนื่องจากวัดจากปีห้าสามมาถึงห้าสี่ก็คือนักท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้น ทีนี้อยากจะสอบถามประเด็นไหนดีในในเชิงของผู้บริหารนะคะมองว่าโครงการนี้ค่ะมันเริ่มมันเริ่มมาจากจุดไหนพอได้ดำเนินการไปในช่วงนึงแล้วมันควรจะมีอยู่ไหมหรือว่าต่อไปเนี่ยอาจจะเพิ่มเติมอะไรขึ้นมาบ้างอะค่ะ
ก็ซึ่งทำไปแล้วมันประสบความสำเร็จอ่ะเราก็อยากจะขยายผลต่อ
ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องของประชาสัมพันธ์ในปัจจุบันเราก็มีเสียงตามสายอยู่แล้วที่เขาบอกไปว่าเราทำสปอต
ค่ะ
ส่งเสริมการท่องเที่ยวทีนี้
ค่ะ
เสียงตามสายปัจจุบันเราใช้ระบบ คลื่นความส่งคลื่นความถี่ระยะสั้น
ค่ะ
ปรากฏว่ามันมีปัญหาอยู่เรื่องของ คลื่นมันแทรก
อ๋อ
และก็จำนวนหน่วยของเครื่องขยายเสียงไม่ไม่เพียงพอต่อความต้องการบางจุดบางบ้านริมน้ำเขาก็ไม่ได้ทั่วถึง
ด้วย
ชาวบ้าน หนึ่งชาวบ้านไม่ไม่ได้ยินว่าถึงสอง นักท่องเที่ยว บางทีก็หลุดเส้นทางไปก็ไม่ค่อยได้ยินประมาณนี้ฮะก็อยากจะขยายผลละ
ค่ะ
จะทำเพิ่มเป็นปัญหาคือเรื่องงบประมาณ ต้องหาแหล่งงบประมาณสนับสนุน support ตัวนี้จุดหนึ่งเนี่ย สี่หมื่นห้านะฮะไอตัวตัวจุดฮะ
ต่อจุด ต่อจุด
ครับผมครับเราต้องใช้งบประมาณอย่างน้อยสองล้านอัพถึงจะ คลุมทั้งเกาะครับผมครับ
ทั่วถึง ทั้งเกาะ
และก็จะใช้ระบบที่มันดีกว่าปัจจุบันอ่ะ ปัจจุบันนี้คือมันแทรกถ้าเป็นระบบดิจิตอลที่เขานำเสนอนะถ้าระบบดิจิตอลเนี่ยเขาบอกว่าการแทรกของคลื่นเนี่ยจะไม่มีเลยเราก็หวังอยากจะทำอย่างนั้นนะแต่ทีนี้ด้านงบประมาณ
สำคัญเลยก็คือในเรื่องของงบประมาณค่ะ
ครับครับ ครับ
และทีนี้เนี่ยขอสอบถามในเรื่องรายละเอียดของตัวสปอร์ตนิดนึงค่ะเราเอาข้อมูลมาจากไหนนะคะ
อ่า ของสปอร์ตนี่ใช่ไหมครับก็ข้อมูลของเราแท้ๆของเราทั้งหมดนะ
ค่ะ จากชาวบ้านจาก
ครับผมครับ
วัฒนธรรมของเรา
วัฒนธรรมของเราเลยนะฮะส่วนใหญ่จุดขายก็คือวัฒนธรรมชาวมอญรามังใช่ไหมเราก็เอาจุดนี้
ค่ะ
วัฒนธรรมของชาวมอญรามังมีทำอะไรบ้างปั้นดินเผา
ค่ะ
อาหารมอญอ่าตัวนี้จุดขาย
จุดขายหลัก
ครับ
ค่ะ แล้วของเรามีกี่ภาษาคะ
อ่าก็ใช้ภาษากลางภาษาภาษาเดียวกัน
ภาษาไทย ภาษาไทย
ภาษาไทยอ๋อครับผม
ภาษาอังกฤษมีไหมคะ
อ่าตอนนี้ เจ้าที่ของเราเนี่ยก็พยายามจะ ส่งให้เขาศึกษาในด้านภาษาอยู่
ค่ะ
ครับผมแต่ก็นับว่าใช้ได้นะเขาจบศิลปากร ในเรื่องของภาษามา
ค่ะ
โต้ตอบภาษาญี่ปุ่นได้ภาษาอังกฤษได้ แต่ก็อยากจะให้ มีความชำนาญมากกว่านี้นิดนึงครับผม
ค่ะ แล้วก็
เออ
ครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับเอ่อลองหาที่ที่หลบฝน
โอ้
ระวังระวัง
ไว้ด้วยนะครับ
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ในตำแหน่งที่ปลอดภัยด้วยนะครับ